<coughs> เอาหญ้าออกจากมะพร้าวน้ำหอมพี่น้องเอ้ยหญ้ามันแห้ง ทำโค่นต้นนี่ล่ะ ลูกหลานเขาย่านมดงามหลาย บางต้นเขาก็บ่ออกเด้ เขาจะเอาต้นใดที่บ่มีมดเท่านั้น โอ้ เดี๋ยวเต็มแซมมือก็ได้ เพราะว่าหากของข้าวมันไปไกล เราจะมี 1 เมตรก็ดีพี่น้อง อยู่เรื่อยๆ เอาก็ยกขนมไปจะปิดก็บ่ต้องเสีย มันสิไปสะเทือนหากมัน ทำงาน กินข้าวอิ่มแล้วก็ลุกมาทำงาน มดงามก็หลายอีก ระวังก่อน มดงาม มดงาม หญ้าก็แห้ง มันฝนตกดีดิ ถึงน้ำมันก็ใส่พลังโซลาร์เซลล์ไหลเบิดมื้อ มื้อนี้บ่ให้มันไหล เพราะว่ามันสิลำบากต่อการทำงาน โอ้ สำบายแม่นหมาเว้ย พุ่นน่ะ มดงามแบบ โอ้ย แดงจังได๋พี่น้อง อย่างไรมดงามหลายก็เอาเสียมเข้าไปเอา <laughs> บ่ต้องเอามือไปเสี่ยง อัดปูนโลดดีนะ แต่ว่าอัดอยู่นี่ก็ได้ <laughs> มันพอรู้แล้ว พอท้องตายไป ที่หมดไปเลย มดงามมันหนีน้ำมันก็ขึ้นที่สูงเนาะ เป็นเงาพร้าวต้นพร้าวไปเถอะ ระบบนิเวศของเขา ถ้าเจอศัตรูมาหมดก็กินศัตรูเด้ นะครับ ส่วนดีของเขาก็มีทั้งหมดงามนี่ มันอันบ่ดีก็คือมันกัดเฮาเนี่ย บ่คือมดดินไฟดอก เอาออกให้แปลน ไปทำความสะอาด เคลื่อนที่มาเรื่อยๆ เคลื่อนที่มาเรื่อยๆ เนี่ย พี่น้องเอ้ย เมื่อละต้นสองต้นนี่ละ โอ้ คุ้มค่ากินข้าว กินข้าวพาหัวใจไปบ่ได้เบียดเลยนะ ตกใจเดียวคนเฮาก็ได้ ยังสิได้แต่ละมื้อแต่ละเว็นให้มีประโยชน์เกิดขึ้น คือจั่งผมปลูกบักพร้าวน่ะ ต้องเอาใจใส่เป็นพิเศษ 2 ปีแล้วไหม ต้องมาบุกเบิกอยู่บ้านสวนวัชรพลเนี่ย 2 ปี 3 ปีแล้ว จึงแต่บ้านเขาเจ้าหิว เหม็นขี้หน้า เที่ยวดูหลายจนทั้งเป็นโศก ว่าซั่นเนาะ ธรรมดาแล้วเนาะพี่น้อง เฮา <laughs> ทำเพื่อลูก ปลูกไว้เพื่อลูกเพื่อหลานน่ะ เฮาสิอยู่ได้จักปีเดียวนี่ อย่างผมอยู่นี่ก็ 70 กว่าแล้วแม่นเนาะ บืน 70-80 ก็ฮอดซ้ำบ่นี่ <laughs> จะได้นี่ก็ย่างเซ่หรอก สำบายแม่นหมาน่ะ กินแล้วก็นอน นั่งเบิ่งเจ้าของเฮ็ดเวียกขึ้น อย่าบอกเด้อ เสียมถืกดิ อย่าบอกเด้อ เสียมถืกดิ ออกจากรัศมีโดยรอบมันสิละ ลูกหลานเขาก็ออกแบบนี้ ใช้เวลาโดนเติบอยู่ จ้างเขาต้นละ 20 บาท ทีนี้บ่แม่นว่าให้เขาฟรีดิ ลูกหลานมา ห้าต้นก็ 100 บาทแล้วครับเฮ้ย ใช่ไหม โอ้โห กลัว กลัว โย่ ใจเย็นๆ น่ะ นี่สิ การฝึกอาชีพ ฝึกอิหยังให้เขานำ การกระทั่งด้านการเกษตร นี่วันอาทิตย์มาซะบ่ บ่ได้ไปแวะเบิ่ง อยู่ติดกันน่ะหน้ากะไทย มันบ่ได้ขึ้น ย้อนขึ้นไป เจิดมาบ้านสวนเลย เจิดขึ้นมาบ้านสวนวัชรพลเลย ก็ไปก็ต้องทำความสะอาดน้ำหมองน้ำข้นที่พี่น้องนี่ ต้องกรีดอีกรอบด้วย เพราะว่าเขาใหญ่แล้ว อีกเดือนสองเดือนเขาแทงจั่นขึ้นมาทีนี้ซึ่งมะพร้าวน้ำหอมซุมนี้ไม่เป็นน้ำหอมของบ้านแพ้ว สั่งมาโดยตรงต้นหนึ่ง 50 บาท ต้นละ 50 บาท 100 กว่าต้น ประมาณอยู่นี่ 160 กว่าต้น หรือ 180 กว่าละพี่น้อง พี่น้องง่ายบ่ <laughs> ผู้วันไกลๆ พุ่นดิ อันนี้อยู่รอบกระท่อมนี่ประมาณสี่แถว จะเป็นสัดส่วนเลยนี่ครับ สี่แถว งอมๆ อยู่สิเลยพี่น้อง เบียกงอมๆ อยู่สิล่ะ <laughs> บ่แม่นมานอนเว้นดิ ตัวแฟนว่าจังได๋ ลอยมาได้ทุกวันมานี่แหละ ตัวมาเฮ็ดสวนนี่แหละ งอมๆ อยู่นี่แหละ <laughs> ยับออก ยับออก แล้วก็ล้อข้างมันก็สิใส่เครื่องตัดหญ้าตัดแค่เป็นไปเสร็จ ยกไปก็ดูดี เดี๋ยวนี้เอาน้ำโคตรต้นออกก่อน เพราะว่าตอนบ่ายสิได้ใส่ปุ๋ย สิได้เพิ่มปุ๋ยก็ ปุ๋ยสูตรเสมอ 15 15 มันก็กินปุ๋ยสูตร15นี่ ใส่ยางลงไป หญ้าสิกินหลายก็วัชพืชอีกแย่งอาหารก่อน เราก็ต้องเอาวัชพืชออกเร็วอยู่ มันเนาะ หญ้าใหญ่เร็ว มันก็ใหญ่คือกันแหละวะ ญาติกันใครว่ามันแย่งกัน อาศัยว่ามันห่างหลายกว่าหญ้า มันก็ใหญ่กว่าหญ้าจ้ะ แต่ว่าเพื่อให้มันสะอาดหูสะอาดตา ก็ต้องเอาออกนะครับ เอาออก ออกโดยรอบมันสิล่ะ เพื่อนผู้ปลูกมะพร้าวน้ำหอม มันพรวนดินพร้อมที่เอาหญ้าออกแล้วพรวนดินพร้อม ก็ตามด้วยปุ๋ยสูตรเสมอ 15 15 15 สอบหนึ่งก็สิประมาณ 1,000 กว่าบาทนี่ละ ผมนี่ มันประมาณเกือบ มัน 300 กว่าต้นพอดี บ้านไร่นาเราอีก 80 กว่าต้น ที่หม่องนี้อีก ก็จะให้ว่าเกือบ 300 ต้องเบิ่งสองทางพอดีพี่น้อง มันบ่เบิ่งเลย ต้องดูแลทั้งสองหม่อง ยามคืนบางเทื่อก็นอนอยู่นี่ บางเทื่อก็นอนอยู่ใต้ นอนอยู่ซุหม่อง แล้วแต่อารมณ์ อารมณ์ดีก็นอนอยู่นี่ อารมณ์บ่ดีก็มานอนพี้ อารมณ์ดีก็นอนอยู่พุ้นแหน่ไปซั่น มีเสียงรบกวนภายในชุมชนแหน่ งานท่านดีแหน่ หนวกหูก็มาพี้ พี้มันเงียบสงบดี บ่มีเสียงรบกวน เสียงสัตว์ป่าบ้าง เสียงฮ้องกุ๊กกุ๊กแก๊กแก๊กขึ้นไป การทำงานพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวนี้บ่ได้กั้งฮ่มดอก เพราะว่ามัน <laughs> อยู่ตัวมะพร้าวแล้ว พอได้ส้น พึ่งพาอาศัยฮ่มมะพร้าวได้แล้ว พู้นน่ะ งดงามพี่น้องเอ้ย หลายแท้ กลับลงไปกลับลง วางนวล <laughs> ให้มันดูดี ให้มันโล่งอยู่ ตามคนต้นโล่งดีครับ หน้าแล้งสิได้ใช้ระบบพลังโซลาร์เซลล์ ติดสปริงเกอร์หรือว่าติดก๊อกทุกอันนั่นแหละ ทุกต้น ทุ่มทุนทุ่มงบอีกหลายบาทอยู่ หลายพันอยู่ เพราะว่าเฮาสิเปิดระบบ เฮาบ่ต้องย่างหดเด้ หน้าแล้ง เปิดระบบ แต่ละสาย ทีละสายไป ทีละสายทีละสาย <laughs> นี่ก็ได้ยับกล้องมาอยู่เรื่อยสิพี่น้อง <laughs> ยับกล้องมา ถ่ายเอาเจ้าของเลยมึง <laughs> ถ่ายเอาเจ้าของเหรอ การทำงานเนี่ยต้องอดทน ขี้คร้านบ่ได้ อดทน อดทน อดกลั้น แล้วก็อดออมพวกนี้ <laughs> เนี่ยมีหากินเสียบบ่เหลือแต่คนเฮา ยังไม่รวย อยู่อย่างคนรวยจะไม่มีวันรวย อ้างคือเจ้าของอวดร่ำอวดรวยเป็นกันบ่รวยจักเทื่อน่ะ <laughs> ยังไม่จน อยู่อย่างคนจนก็จะไม่มีวันจน มีหยังให้กิน นี่มื้อเช้าผมไปซื้ออยู่ ซื้อไก่ย่างมากิน กินไปสองคาบสามคาบพอดี คนเดียว ไปก็หลายอยู่ บ่ฆ่าบ่เป็น บ่ใครมักฆ่าสัตว์ตัดชีวิต <laughs> ยังเผ็ดจากอยู่ งอมงอมสิล่ะพี่น้อง เด็ดถอนมาขึ้นก็ใช้เสียม ถอนมาขึ้นก็ใช้เสียม ระวังแต่มันสิถืกท่อ PVC สปริงเกอร์น้ำเท่านั้น